คนไข้นะมีอาการปวดตรงบริเวณของส้นเท้าตรงตำแหน่งนี้เลยนะ อันนี้คือเอ็นร้อยหวายเนาะ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้สาเหตุที่มันปวดหลักๆตรงนี้มันมี สามสี่ เรื่องนะ อันที่หนึ่งเนี่ยบางทีมันเกิดจากเอ็นร้อยหวายที่มันเสื่อมสภาพ อันที่สองคือบางทีมีถุงน้ำตรงนี้ที่มันอักเสบ อันที่สามบางทีมีกระดูกงอกขึ้นมาตรงนี้มีหินปูนนะ เดี๋ยวเรามาดูไอ้ตรวจอัลตราซาวด์ อันนี้คือเราตรวจอัลตราซาวด์เนี่ยกระดูกไอ้อันนี้กระดูก อันนี้คือเอ็นร้อยหวาย เอ็นร้อยหวายนี่ดี ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะนะแต่ตรงนี้มันเป็นถุงน้ำที่มันอักเสบอยู่มานิดนึง ตรงนี้นิดเดียว ตรงนี้เลยนะ นิดเดียวนะ เนี่ยตรงนี้ที่มีอักเสบอยู่นิดเดียวไม่เยอะนะ เดี๋ยวเราจะฉีดยาลดอักเสบก่อนนะฮะ
ครับแล้วไอ้ตรงตรง
เนี่ยตรงนี้ก็อักเสบเหมือนกันเนอะ สองตำแหน่งเนี่ยนะไอ้นะ
ครับ
ตรงนั้นอาจารย์เอาอย่าง
หนึ่ง เอียงนิดนึงนะ เท้านิดเดียว เรียบร้อยแล้ว